ค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจรัตน์ พุทธา จะมาพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ เศรษฐกิจพอเพียงความหมายกว้างกว่าทฤษฎีใหม่ โดยที่เศรษฐกิจพอเพียงเป็นกรอบ แนวคิดที่ชี้บอกหลักการ และแนวทางปฏิบัติของทฤษฎีใหม่ ในขณะที่แนวพระราชดำริเกี่ยวกับทฤษฎีใหม่ หรือเกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งเป็นแนวทางการพัฒนาการเกษตรอย่างเป็นขั้นตอนนั้น เป็นตัวอย่างในการใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง ในทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม เฉพาะ เฉพาะในพื้นที่ที่เหมาะสม ทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริ อาจเปรียบเทียบหลักเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีอยู่สองแบบคือ ทฤษฎีใหม่ขั้นต้นให้แบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่ส่วน ตามอัตราส่วน สามสิบ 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 สิบ พื้นที่ส่วนที่หนึ่ง ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ขุดสระเก็บกักน้ำเพื่อใช้เก็บกักน้ำฝนในฤดูฝนและใช้เสริมการปลูกพืชในฤดูแล้ง ตลอดจนการเลี้ยงสัตว์และพืชน้ำต่างๆ พื้นที่ส่วนที่สอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ปลูกข้าวในฤดูในฤดูฝน เพื่อใช้เป็นอาหารหลักสำหรับครอบครัว เพียงพอตลอดตลอดปี เพื่อตัดค่าใช้จ่ายและสามารถพึ่งพาตนเองได้ พื้นที่ส่วนที่สาม ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ปลูกให้ปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น พืชผัก พืชไร่ พืชสมุนไพร เพื่อใช้เป็นอาหารประจำวันหลักหรือบริโภคก็นำไปจำหน่าย พื้นที่ส่วนที่สี่ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นที่อยู่อาศัย เลี้ยงสัตว์ ถนนหนทาง และโรงเรือนอื่นๆ ส่วนที่สอง ทฤษฎีใหม่ขั้นตอนที่สอง เมื่อเสร็จเมื่อเกษตรกรเข้าใจในหลักการและได้ปฏิบัติในที่ดินของตนจนได้ผลแล้ว ก็ต้องเริ่มขั้นตอนที่สอง คือให้เกษตรกรรวมพลังกันในรูปกลุ่มหรือสหกรณ์